คุณจะใช้แผ่นยางอะไรที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส คลิปนี้มีคำตอบ ปัจจุบันแผ่นยางมีให้คุณเลือกใช้หลากหลายเกรด แต่คุณรู้หรือไม่ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส ไม่ใช่จะเลือกแผ่นยางอะไรมาใช้งานก็ได้ เพราะหากเลือกแผ่นยางที่ไม่สามารถรองรับการทนความร้อน มีผลให้แผ่นยางไม่มีความยืดหยุ่น แข็ง แตก เสื่อมสภาพในระยะเวลาอันสั้น ส่งผลกระทบต่อเครื่องจักร ลายการผลิต มีความเสียหายเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิต หรือระหว่างการใช้งานของคุณ สำหรับแผ่นยางที่เหมาะสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส HyperSheet เราขอแนะนำแผ่นยาง สาม ชนิดดังนี้ แผ่นยางซิลิโคน คิว เอส สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส แผ่นยางซิลิโคน คิว เอส เป็นแผ่นยางซิลิโคนทนความร้อนสูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส มีคุณสมบัติ food grade มี Product Certificate เอฟ ดี เอ รับรอง แผ่นยางซิลิโคน คิว เอ็ม สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นแผ่นยางตัวท็อปที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด แผ่นยางซิลิโคน คิว เอ็ม เป็นแผ่นยางซิลิโคนสีส้มอิฐที่ทางแบรนด์ HyperSheet เราได้พัฒนาขึ้นมา เติมสาร Heat Stabilizer ช่วยให้แผ่นยางมีความสามารถในการทนความร้อนสูงขึ้น ซึ่งสามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นแผ่นยางที่ทนความร้อนสูงสุดในบรรดาแผ่นยางที่มีการจำหน่ายทั่วไป มีราคาที่ประหยัดมากกว่าเมื่อเทียบกับแผ่นยางไวตัน มาพร้อมกับคุณสมบัติ food grade มี Product Certificate เอฟ ดี เอ แผ่นยางไวตันหรือแผ่นยาง เอฟ เค เอ็ม สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แผ่นยางไวตันหรือแผ่นยาง เอฟ เค เอ็ม เป็นแผ่นยางเกรดพิเศษที่สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเด่น ทนน้ำมันและสารเคมีเข้มข้นสูงอีกด้วย ส่วนการเลือกใช้แผ่นยาง นอกจากเลือกใช้แผ่นยางที่มีความสามารถในการทนความร้อนที่เหมาะสมแล้ว ยังต้องคำนึงถึงปัจจัยสภาพแวดล้อมในการใช้งานอื่นๆร่วมด้วย อาทิเช่น สัมผัสน้ำมัน สารเคมี หรือต้องมีคุณสมบัติ food grade เป็นต้น รวมทั้งในแง่ของความคุ้มค่าต่อการนำไปใช้งานอีกด้วย และที่ HyperSheet เราจำหน่ายแผ่นยางทนความร้อนสูง ทั้งแผ่นยางซิลิโคน คิว เอส แผ่นยางซิลิโคน คิว เอ็ม สีส้มอิฐ และแผ่นยางไวตัน ความหนาเริ่มต้น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พร้อมให้คุณได้ใช้งาน และบริการรับตัดตามแบบติดเทปกาว เพื่อให้คุณนำไปใช้งานติดตั้งได้ทันที หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งแผ่นยาง สามารถติดต่อได้ที่แบรนด์ HyperSheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account at PTIRUBBER หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางได้ที่แบรนด์ HyperSheet